สวัสดีจ้าช่องแม่เทียนกินแซบนัวจ้า พี่น้องมื้อนี้แม่เทียนสิพามาเก็บบักเหม่าค่ะ หรือบักส้มสร้อยล่ะจ้า มาจ้าพี่น้องนี่จ้าบักส้มสร้อยพี่น้อง เดี๋ยวแม่เทียนสิพาเก็บเด้อจ้า พี่น้องเบิ่งจ้า เบิ่งบักเหม่าค่ะ ดก เบิ่งบักเหม่า มันสุกประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวแม่เทียนสิพาเก็บเด้อค่ะ เอาไปกินส้มนำกันพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็นบ่คะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จ้ะ แม่เทียนพาเก็บเด้อ มาจ้ะเก็บบักเหม่านำกันพี่น้องเอาตะกร้ามาใส่เลย นี่ค่ะ มากินส้มนำกันจ้าพี่น้อง นี่ จากต้นสดๆเลยจ้า นี่ นี่เนาะ มันมันประมาณนี้ล่ะค่ะ ถ้ามันแดงๆมันก็สิหล่นไปเลยแม่ค่ะก็เลยเอาประมาณนี้เนาะไปกินเนาะ พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง เทียนสิเด็ด อืม จ้ะ เมื่อแม่เทียนก็แตกเหงื่อแตกเหงื่อแตนฮ้อน อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ปึ๊บ จ้า ใส่ตะกร้าเลยเนาะค่ะ อยู่นำต้นจั่งซี้มันก็หลายอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นซวมเป็นซวมอยู่จ้า อืม พี่น้องเห็นบ่ ทางนี้ก็มีเด้พี่น้อง แต่ว่ามันมันดิบๆอยู่ค่ะ มันยังบ่สุกนี่นี่นี่เห็นบ่ นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นที่ทันได้สุก กำลังเป็นลูกเล็กๆ ก็ดกคือกันค่ะเบิ่งพี่น้อง ดกคือหยังนี่ นี่นะส้วมมัน นี่ก็ดกคือกันจ้าเห็นบ่ นี่พุ่นน่ะดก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 บักคักเลย แม่เทียนก็บ่เจ็บหลายดอกค่ะ อืม อืม แล้วพี่น้อง เหงื่อแม่เทียนแตก <laughs> เดี๋ยวเก็บอีกด้านค่ะ เก็บอีกด้านพี่น้อง จ้า ส้วมตาหักเนาะเบิ่งส้วมตาหักตาหัก อืม น่ารักจังเลยอ่ะ นี่พี่น้อง ปึ๊บใส่นี่ไว้จ้ะ นี่ส้วมตาหักตาหัก เฮ็ดอิหยังกินเฮ็ดกินส้มเนาะพี่น้องเนาะ กินส้มแซ่บๆ นี่ส้วมน่ารักน่ารักจุ้มจิ้ม จ้ะพี่น้องเอ้ย พามาเข้าสวนเด้อค่ะ จ้า หลายเติบแล้วค่ะพี่น้อง ส่ำนี้แล้วเนาะ หลายเติบอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งเด้อค่ะว่าแม่เทียนสิเฮ็ดหยังกินเนาะเฮ็ดเฮ็ดส้มแซ่บๆกินเนาะพี่น้อง